สวัสดีครับพบกับช่อง Sport News ทีเด็ดกันอีกเช่นเคยแหล่งรวมข่าวสารลูกหนังฟุตบอลที่คุณรักไว้ที่นี่ วันนี้ขอเสนอข่าวถือเป็นเรื่องดีโคดี้ กัคโปแฮปปี้ลิเวอร์พูลตัวเลือกแนวรุกเพียบโคดี้ กัคโปกองหน้าชาวดัตช์ของลิเวอร์พูลสโมสรขวัญใจมหาชน แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับการที่หงส์แดงมีตัวเลือกในแนวรุกมากมาย ถือเป็นสิ่งที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่มีโปรแกรมต้องลงเล่นมากมาย ดังนั้นการมีออปชั่นที่หลากหลายย่อมเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตอนนี้ผู้เล่นแนวรุกของหงส์แดงกลับมาฟิตสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นรุยดิอาร์ต โยโกโจตา ดาวิน นูเยส โมฮัมเหม็ด ซาร่า และกักโป ซึ่งแน่นอนว่าเจอร์เกน คล็อปป์ผู้จัดการทีมต้องมีความสุขอย่างมาก เพราะซีซั่นใหม่เขาจะมีตัวเลือกในแดนหน้าเอาไว้ใช้งานอย่างเต็มที่ ด้วยการที่นายใหญ่ชาวเยอรมันมักใช้แนวรุก สาม ตัวลงสนาม นั่นทำให้ต้องมีกองหน้า สอง คน ที่จะต้องนั่งดูเพื่อนร่วมทีมลงเล่นอยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรอง อย่างไรก็ตามกักโปมองว่าเป็นการทำทีมที่น่ากลัว เชิงรุกในด้านแดนหน้าหลายคนย่อมมีเรื่องที่ดีสำหรับการสู้ศึกในระยะยาว เรามีตัวเลือกเยอะมาก เรามีเกมต้องลงเล่นมากมาย ดังนั้นเราสามารถเลือกออปชั่นที่เราต้องการใช้งานได้ในแต่ละเกม ผมคิดว่ามีตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม และนั่นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการยืนระยะตลอดทั้งฤดูกาลกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์กล่าวเอาละครับชอบกดไลค์แชร์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง Sport News ทีเด็ดของเราด้วยสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ